ผมมีความรู้สึกว่าวงการ CG เราอะมันเงียบเหงาเกินไปหน่อย พอมาจัดงานในวันนี้รู้สึก ประทับใจมากแล้วก็ปลื้มใจมากที่ มีคน สนใจแล้วก็เข้าร่วมงานกันอย่างล้นหลามเนี่ย มีความรู้สึกว่าบรรยากาศเก่าๆเมื่อ 10 ปีที่แล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะเห็นโมเมนตัมอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ และไปอีกนาน
งานนี้เนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้คุยกับอาจารย์วันนั้นรู้สึกว่าที่เราไปคุยกันจะเป็นร้านอาหาร ตอนนั้นเนี่ยโจทย์ยังไม่ได้เป็นงานนี้เลยแต่อย่างเดียวที่คุยตรงกันเลยว่าเฮ้ยเราจะช่วยให้ กลุ่ม artist บ้านเราอะทำยังไงให้มันพัฒนามากขึ้นจากจุดเล็กๆวันนั้นเนี่ย จนถึงวันนี้เป็นที่มาของงานนี้ นั่นหมายความว่ากว่ามาถึงงานนี้เนี่ยเรามีการคุยกันอีกหลายรอบก็คัดสรรกลั่นกรองมาแล้วว่างานนี้เราทำเพื่อใครให้ใครได้อะไรในฐานะของผู้จัดคาดหวังเล็กๆค่ะว่ามันจะเป็น สารตั้งต้น ให้กับ artist ในเมืองไทยที่เป็นทั้งฟรีแลนซ์ ไม่ได้ประกอบยังไม่ได้ประกอบอาชีพหรือแค่แบบ มีแนวทางที่อยากจะทำ ไปได้ถูกทาง มีแนวทางที่ให้เดินเดินรอยตามใครเดินรอยตามกูรูอย่างอาจารย์หรือใครก็ได้ที่ ประสบความสำเร็จแล้ว ก็ถือว่าจะได้เดินได้ง่ายหน่อย
ตอนที่พี่เลือก ก่อนที่จะมาเป็นฟิล์มกับผมเนี่ย
ครับ
ใช้หลักการอะไรในการเลือก เอ
<laughs> ขอบคุณมากเลยสำหรับคำถามผมเนี่ยนั่งไล่สแกนเลยนะนั่งทำการบ้านนะนั่งดูคลิปอาจารย์หลายๆคลิปมากนะ
อ อันนี้
ผมบอกตรงๆว่า หนึ่งเลยผมเชื่อมั่นว่าอาจารย์มี Product Passion มี Product Passion อยู่ในตัวเนี่ย มันมี driver ที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของ ธุรกิจ Right CG ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันต้องคุยกันตรงไปตรงมาเพราะว่าทุกวันนี้เรา สิ่งที่ เราทำก็คือ ทุกอย่างมันต้องเป็นผลประโยชน์ร่วมกันทั้งระบบทั้งองค์คาพยพ User ซื้อซอฟต์แวร์ไปก็ต้อง make money ได้
อืม
ใช่ไหมฮะตลาดมันเติบโตผมว่าอาจารย์ก็ขายคอร์สได้ดีขึ้น
อืม
นะฮะผมก็ขายซอฟต์แวร์ได้มากขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ครับ
User เป็นหลัก
อืม
ผมอยากให้เขาเติบโต
ใช่
ผมอยากให้เขา make money ได้
เขาต้องได้เงินก่อน
เขาต้องได้เงินเขาต้องได้เงิน
เราต้องช่วยให้เขาได้เงิน
ใช่ครับ
อืม
ผมเชื่อว่า เต็มร้อยใจเต็มร้อยคุณฟิล์มก็มี Product Passion
อืมอืม
ในตัวแล้วก็ติดตามแฟนเพจ คุณฟิล์มมาอยู่เหมือนกันก็ดูหลายๆโพสต์เนี่ยเราดูแล้ว มันสะท้อนนะฮะบางเรื่องอ่ะบางมุมออกมาจากโพสต์ว่าคนคนนี้เขาก็มีความรักใน Product ตัวนี้นะ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่เราน่าจะมาคุย กับทั้งสองท่าน
ผมถ่ายวิดีโออยู่กับบ้านนี่
ครับ
พี่ คิดไงเอาพี่ไปดูใน YouTube ผมเนี่ย
เออ
อ่า
ครับ Amazing ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีผลอะไรกับงานเลยเหรอ
<laughs> เออไม่มีนะผมว่าไม่มีผมคิดว่าคอนเทนต์ต่างหาก
เออพี่ได้เห็นเกี่ยวกับพวกเครื่องมือ AI บ้างไหมมีคนถามเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ใช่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 
เออ
ใช่อย่างโลโก้ที่คุณฟิล์มทำนี่ก็จาก
เออเออ AI
AI โอ้ Amazing อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รูปนี้
เออไอตัวนี้น่าจะไม่ใช่ไอตัวนั้นจาก
<laughs> เออ
AI
เออ
พี่คิดเห็นยังไงเอาเป็นว่าแบบจากคนที่เห็นอยู่ไกลๆนะ
Amazing คือก็ ในบางมุมก็รู้สึกกลัวนะ <laughs> พูดตรงๆในบางมุมพูดตรงๆว่ารู้สึกกลัวว่า
อืมอืม
มันทำอะไรได้ทดแทนคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
นะฮะแล้ว ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามัน AI มันมาชัวร์มากๆเนี่ย skill อะไรนะที่เรา มนุษยชาติของเราเนี่ยจะตองปรับ
อืม้
ให้ไปถึงจุดนั้น
อืม
พูดตรงๆก็กังวล
อืมอืม
<laughs> ครับแต่ก็อย่างว่าครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ปรับตัวแล้วก็เป็นนายมันให้ได้
อืม
เป็นนาย AI ให้ได้ บางสิ่งบางอย่าง มันไม่มีแน่นอนคือ creativity
อืม
มันต่างจากมนุษย์แน่นอน
อืม
เราก็จะต้องใช้ creativity ของเราเนี่ย แล้วเอามันเป็น tool เพื่อทำให้งานของเราเนี่ยให้ creativity ของเราละถูก interpret ออกมา
อืม
เป็น output เป็น outcome ได้ เร็วขึ้น ดีขึ้น
พี่ทันตอน ช่วงที่ AutoCAD disrupt โต๊ะเขียนแบบใช่ไหม
ใกล้ๆ <laughs> ใกล้ๆใช่ครับใช่ครับ
เหรอ ตลาดอะนะ ทั้งผู้ประกอบการทั้งคนที่ทำงานอย่างเงี้ยนะเขา reaction ต่อ ไอ้ disruption ตรงนี้ยังไง
ตอบได้เลยครับว่าจะมี2กลุ่ม
เออ
กลุ่มพวก The Geek เนี่ยเขาไปก่อนเลยมี objection เกิดขึ้นเหมือนกันบอกว่าอ๋อลายเส้นมันไม่ได้ละ
เออ
อ๋อ feeling ไม่ได้ละ แต่สุดท้ายทุกคนแพ้ cost หมด แพ้ cost หมด ก็ ต้องบอกว่า มีอะไรที่เข้ามา
อืม
อย่าเพิ่งปฏิเสธมัน เรามีสิทธิ์ที่จะ เรียนรู้มันอย่างช้าช้าๆได้แต่ไม่มีสิทธิปฏิเสธมัน ดูมันแล้วก็ศึกษามัน และจะรับมันเอาไว้ไหมเนี่ยเร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ล้ำหน้าตลอดนะแต่อย่าทิ้งไปอย่าทิ้งเทรนเด็ดขาดเลย
อืม
ผมเห็นการ disrupt ของ AutoCAD มา disrupt โต๊ะเขียนแบบ แล้วผมก็เห็น Autodesk Revit ที่ผมพูดเรื่อง
อืม
BIM หลาย ๆครั้งที่คุยกับอาจารย์เนี่ย
อืมอืม อืม
มันมา disrupt AutoCAD เนี่ย
มันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ถูกต้อง
เป๊ะๆแล้ว
ถูกต้อง คนทำงานในอุตสาหกรรมก่อสร้าง
อ่า
สมัยก่อนเนี่ย ต้องรู้จักต้องใช้ AutoCAD หมดแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วล่ะเขาเปลี่ยนมาใช้
เออ
Autodesk Revit
บริษัทเนี่ยเขาก็ invest ใน ไอตัว AutoCAD ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทั้งตัวคนเขียนแบบด้วยนะทั้งตัวคนทำงานด้วยเขาก็
ครับ ครับ ครับ
invest ในเวลาในการเรียนไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วพอ มันมี Revit มา
Relearn
relearn
relearn ครับ
เอาแล้วเขา reaction ยังไงพี่เขา
ธรรมดาเลยครับ
อืม
ก็มีทั้งศาสตร์และศิลป์เลยที่จะต้องให้เขา transform เขาเนี่ยเชื่อไหมว่าบางบริษัทเนี่ย hardcore ขนาดไหนปิดจอดำเลย AutoCAD นี่คือจอดำใช่ไหม
เอาเหรอ
ปิดเลยพอตื่นมาบังคับเลย
เออ
พอตอนเช้าอ้าวเฮ้ย AutoCAD ผมหายไปไหน
เออ
นี่มีอย่างนี้จริงๆนะฮะและในประเทศไทยด้วย
อืมอืม
บางบริษัทก็ ค่อยๆเปลี่ยนผ่าน
อืม
แล้วแต่ เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ในการ transform ในแต่ละองค์กรไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่ที่เมื่อกี้ผมพูดว่า วงการอื่นๆที่อาจารย์ถามผมว่ามีฟรีแลนซ์ไหม
อืม
ผมพูดถึงคำว่า BIM Modeler
อืม
คนที่เขียนแบบเนี่ยฮะช่างเขียนแบบ Draftsman เนี่ย
อืม
ก็ต้องผันตัวเองไปเป็น BIM Modeler BIM คือ process การทำงาน
ครับ
การที่จะถึงเข้าถึง BIM ได้เนี่ยก็คือจะต้องมี tool ที่เขาใช้กันอย่างแพร่หลาย
อืม
ในโลกเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยก็คือ 90% ก็คือ Autodesk Revit
มันจะมีอะไรมา disrupt Autodesk Revit อีกไหม
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมก็เห็นพัฒนาการมันไปเรื่อยๆ
เออไม่งั้นก็ต้อง relearn ใหม่
<laughs> เรื่อยๆไป
relearn
ครับ
ผมก็เห็นซอฟต์แวร์อะไร AI
ครับ
โอ้โหพี่มันมาทุกวัน
มาทุกวัน
<laughs> คือไม่ต้องอะไรนะพี่ maya เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะ up นะปีหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้มันมาบ่อย
ครับ
มาบ่อยก็ต้องไปตามเรียนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอเห็นการเคลื่อนตัวของอย่างอื่นอะเครื่องมือ AI อย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหมาทุกวันเจ้าของบริษัทโฟร์ที่ทำตู้เต่าบินอะ
อืมอืม
เออแล้วเขาพูด story หนึ่งบอกว่า
ครับครับผมชอบ <laughs> เออครับ
ทำซอฟต์แวร์เหนื่อยโดน disrupt <laughs> ไปขายของกินดีกว่าเฮ้ยผมก็แวบมาบ่อยนะ
<laughs> ใช่ ไม่ใช่ใช่ใช่
ว่าแบบเฮ้ยผมทำก๋วยเตี๋ยวขายดีกว่าวะแต่ว่า ก็ยังต้องบอกงี้อยู่ดีว่า ไองานหลักผมอะ
ครับ
มุดรับผลิตอะ
ครับ
มันก็ยังได้เงินมากสุดอยู่ดี
ครับ
ผมเคยไปลองไปทำมาหลายอย่างแล้ว
ครับ
ขายของขายอะไรมันก็โอเค
ครับ
แต่ว่าไอ้นี่มันนั่งทำงานออฟฟิศมันแบบได้ใช้
ครับ
creativity เราชอบเป็น main tool ของผมอยู่ดีแหละ
ครับ
เอออย่างน้อยผมก็ต้องหามาทำสักปีละ job อะ
ถ่ายทำเบื้องหลัง
ใครทำเบื้องหลังอันนี้คือมีไมค์ด้วยป่ะ
มีนี่ไงไม่
ขอเห็นป้ายสปอนเซอร์หน่อยได้ไหมตรงนี้
อืมอย่างกราฟ
วัน นี้คือเป็นวันที่รอมานานนะที่เราจะได้มาเจอนักเรียนของเราสักทีมันไม่ได้เจอกันมานานมากตั้งแต่พี่ กลับไปอยู่บ้านนอก
อืม
ออกจากสยามกลับไปบ้านนอก ก็อยู่ในออนไลน์หากินมายาวนานมากเกือบ10 ปีอะ วันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีของท่านเจ้าภาพขอสวัสดีขอขอบคุณไอ้ตัวนี้นะฮะท่านเจ้าภาพ Autodesk นะฮะที่ช่วยจัดกิจกรรมเนี่ยเขา จ่ายทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้ educate ให้กับเหล่าฟรีแลนซ์น่ะเพื่อให้เขามี ทำงานแล้วได้เงินที่มากขึ้นน่ะพี่ก็จะใช้ skill ของพี่เนี่ยในการช่วยเขา
แล้ววันนี้เราก็มี
<laughs>
เป็นจังหวะที่สวัสดีที่ถูกต้อง